ครับ สวัสดีครับ ผมจะมารีวิว อุปกรณ์ ต่อไก่นะครับ อันดับแรกเลยครับ ตอดไก่ตัวเมีย สำหรับ เรียกไก่ตัวเมียนะครับ เรามาฟังเสียงกันนะครับ ครับผม เป่าไม่ค่อยเป็นหรอกครับ เป่ามั่วครับ ต่อไปครับ หลักไก่ต่อนะครับ งานแฮนด์เมด เหล็กจะเป็นสเตนเลสนะครับ ส่วนด้าม จะเป็นไม้ประดู่นะครับ ทาเลกเกอร์เรียบร้อยครับ สวยงามครับ อันนี้เป็นแบบเท่านั้นครับ งานแฮนด์เมดนะครับ ใครสนใจก็สอบถามกันได้นะครับ ต่อไปครับ เชือกผูกขาไก่นะครับ ไก่ต่อ ถักทั้งเส้นนะครับ ถักทั้งเส้น พร้อมลูกหมุนนะครับ ลูกหมุน ไม่ให้ไก่มัน พันกันนะครับ ถักทั้งเส้นนะครับ ครับผม สนใจก็สอบถามกันได้นะครับ ที่เบอร์ 0937730398 นะครับ ID Line ก็เบอร์นั้นเลยครับ ครับ สวัสดีครับ